การสร้างความคลุมเครือให้อีกฝ่ายหาคำตอบครับอะไรก็ตามแต่ที่สมองยังรู้ไม่หมด จะพยายามหาคำตอบเพราะงั้นเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ยพยายามนะครับมีความคลุมเครือในบางอย่าง เพื่อให้สมองของอีกฝ่ายหาคำตอบถ้าในความสัมพันธ์ครับอีกฝ่ายหาคำตอบตลอดเวลา คุณก็จะยังคงเป็นเป้าหมายที่เขาอยากได้ แต่ถ้าในความสัมพันธ์อีกฝ่ายไม่รู้สึกว่าจะต้องหาคำตอบ คุณก็จะกลายเป็น คนที่เขารู้สึกว่าน่าเบื่อครับ และเมื่อเขารู้สึกเบื่อมันจะมีอาการดังต่อไปนี้ครับคือ1ครับเขาจะเริ่มตอบน้อยครับ2ครับเขาจะเริ่มห่างเหินครับ3เขาจะไม่หึงครับ4นะครับเขาจะไม่หวงครับ5ครับเขาจะค่อยๆ หายไปครับ ถามว่าเพราะอะไรครับ สาเหตุมันเกิดจากการที่ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณให้คนเห็นชีวิตของคุณทั้งหมด360องศาจะกลายเป็นว่าอีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณเป็นของตายเขารู้สึกว่าคุณไม่มีทางไปไหนแล้วในชีวิตนี้ เพราะเนี่ยอะไรก็ตามแต่ที่เป็นของตายจะเท่ากับสิ่งที่ไร้ค่า เพราะฉะนั้นครับกลับมาครับย้อนกลับไปวันที่เนี่ยเขาวิ่งไล่ตามคุณนะครับเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันยังเกิดความคลุมเครือเพราะวันนั้นคุณยังไม่ร้องขอสถานะคุณไม่ขอให้เขาโพสต์รูปคู่คุณไม่ขอให้เขาขึ้นสถานะเพราะเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันคลุมเครือครับ สมองเลยพยายามหาคำตอบและ พยายามเรียนรู้ชีวิตของคุณทั้งหมด เพราะชีวิตของคุณมันยังน่าค้นหาครับ แต่เมื่อเขาได้เรียนรู้ชีวิตของเราทั้งหมดนะครับกลายเป็นว่าเขาไม่สนใจและเลิกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้โดยที่คุณไม่รู้สาเหตุ มันมี3เคล็ดลับในการสร้างความน่าค้นหาให้กับตัวเอง1ครับ รักษาความเป็นส่วนตัวบางอย่างเอาไว้ อย่าเปิดเผยหมดครับรหัสโซเชียลต่างๆนะครับการปลดล็อกหน้าจออะไรต่างๆพวกนี้ ในบางอย่างที่มันไม่น่าเกลียดเกินไปนะครับ รักษาพื้นที่ส่วนตัวเอาไว้ครับ อย่าให้เขาเห็นทั้งหมดหน้าบ้านหลังบ้านในหับในห้องอะไรก็ตามแต่พวกนี้อะไรก็ตามแต่รักษาพื้นที่ความเป็นส่วนตัวเอาไว้2ครับจงเป็นคนที่มีเป้าหมายชีวิตที่ยังคงชัดเจน คือพูดง่ายๆฉันคบกับคุณเนี่ยแต่ฉันก็มีเป้าหมายในชีวิตของฉันบางอย่างฉันต้องการเป็นสาวพันปีนะครับผมต้องการมีหุ่นมีกล้ามมีซิกแพคผมต้องการเป็นคนที่มีชื่อมีเสียงในสังคมในวงการหน้าที่การงานของผมเป้าหมายของคุณคืออะไรอะ บอกกับเขาให้ชัดและไม่ว่าเวลาผ่านไปเท่าไหร่ยังคงจดจ่ออยู่กับเป้าหมาย สิ่งนี้เป็นเสน่ห์มากที่สุด3ครับอันนี้สำคัญมากเลยแล้วพลาดกันสุดๆคือคนที่ว่างกับเขาตลอดเวลา เพราะเนี่ย ไม่ว่างสำหรับเขาตลอดเวลาคำนี้คุณต้องแคปไว้เลยนะครับเรื่องนี้อย่าว่างสำหรับเขาตลอดเวลาเพราะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณว่างกับเขาตลอดเวลา มันไร้ค่าครับมันจะมี 48 วิธีสร้างความน่าค้นหาให้แฟนต้องไล่ล่าคุณ ไม่ใช่คุณไล่ล่าเขานะครับ ให้เขาต้องไล่ล่าคุณครับ ใครรับสิทธิ์อันเนี้ยบอกได้เลย อันเนี้ยเป็นข้อมูลในไลฟ์เนี้ยอันเนี้ยแพงสุด ใครรับสิทธิ์นะครับ พิมพ์รหัสว่าครูคมช่วยครับ บอทจะส่งให้คุณในแชท 48 วิธีเนี้ย มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาไปทำหรือไม่ทำนะ มันขึ้นอยู่กับว่าครอบครัวของคุณสำคัญกับคุณขนาดไหน มันขึ้นอยู่กับว่าความสัมพันธ์ที่คุณคบกันมาเนี่ย สำคัญกับคุณขนาดไหน มันขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่คุณลงหลักปักฐานกับคู่ชีวิตของคุณคนนี้เนี่ยสำคัญกับคุณขนาดไหน นะครับ เอาให้ทันครับ 48 วิธีสร้างความน่าค้นหาให้แฟนไล่ล่า ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียว คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อน โทรไปก่อน วิ่งไล่ตามตลอดเวลา หรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่า หรือว่าเขามีมือที่3หรือเปล่า แต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียว ครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับ เป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะ หรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะ เพราะว่าเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่า มีมือที่3หรือเปล่าต่างๆ เพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมด คุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า 590 ท่านนะครับ โดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพ และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับ สมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับ โดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ 1 เช่น วิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับ คนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับ จะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับ หรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับ พวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณ หรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับ หรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับ พวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือ เขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปักหัวปั๊มมือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่า อะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับจะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ LINE @love_ ตอง9นะครับหรือแอดอันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ